สวัสดีครับวัยรุ่นและวัยเก่าทุกท่านผมคือพี่หนวดเปียกรู้สึกเหมือนเพิ่งฉลองปีใหม่กันไปเองเผลอแป๊บเดียวกุมภาแล้ว่ะดูดิยังไม่ทันได้ทําอะไรเลยครับทุกคนมีสิ่งที่อยากจะทําอีกตั้งเยอะแยะแต่เวลาก็รันไปเรื่อยๆไวเรื่อเกินคลิปเคลป์ยังไม่ได้ทําเลยอะปีนี้เฮ้อในระหว่างที่นั่งเปื่อยๆมองเวลาที่ค่อยๆเนียนผ่านหน้าเราไปยังรวดเร็วแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวทําให้ผมนึกถึงซิปโปอยู่อันหนึ่งที่ผมซื้อไว้นานแล้วแหละผมชอบลายสวยคลาสสิกเลเว กะว่าจะเอามาเดบิวตตั้งแต่ปีก่อนนู่นแนะแต่ก็ไม่ได้ทำจนสุดท้ายก็ลืมไปเลยผมกำลังพูดถึงนี่ครับพามพามนี่คือซิปเปรุ่นนอที่เข้าแทสทูดีไซน์540ความโดดเด่นเตตาของรุ่นนี้ก็ตรงลวดลายที่เหมือนจะเป็นรอยสักสไตล์วินเทจนี่แหละครับก็จะมีความใช้สีฉูดฉาดตัดกับเส้นสีดําในการจดบันทึกเรื่องราวประสบการณ์ความเชื่อซึ่งในอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชาวเรือนั่นเองครับแต่สิ่งที่ทําให้ผมนึกถึงอันนี้ก็คือตรงนี้ครับนี่นี่นี่น จะให้ดูเขาเขียนไว้ตรงนี้ครับ Time and Tide w a i t for no man เวลาและวารีรอสำหรับไม่ผู้ชายเอ้ยงงทำไมตลกเฟืดยังไงล่ะเอาใหม่อย่ามัวเล่นเพราะเวลาและวารีไม่เคยรอใครใครพูดไวไม่รู้แต่มันจริงสุดๆประโยคนี้ทําให้ผมรู้สึกว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าผ่านแล้วผ่านเลยไม่เคยรอใครเพราะฉะนั้นใครอยากทาอะไรเรียบทําใช้มันให้คุ้มในสไตล์เรายิบไฟแช็คเติมน้ำมันแล้วจุดมันขึ้นมา จดให้ไฟในตัวมันลุกโชวช่วงคลิปนี้มีแค่นี้แหละขอตัวลาไปก่อนเวลามีไม่มากและมันก็ไม่เคยรอใครสวัสดีปีใหม่ใครอยากทำอะไรแล้วยังไม่ได้ทำรีบเลยครับ